สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันช่วง หัวค่ำพอสมควรนะคะ ทุ่มกว่านะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เราก็ทราบกันดีอยู่ว่าใน เขาเรียกว่าสถานการณ์ในปัจจุบันใช่ไหมคะโควิดระลอก3นี้ก็กลับเข้ามาใน เราเรียกว่าปริมาณผู้ติดเชื้อเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วทำให้เกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นการสะดุดณจังหวะที่ใหญ่และพอสมควร ดังนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าโหกำลังจะดีเลยครูอาจทำยังไงดีมันเริ่มชะลอตัวอีกแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นสัมพันธ์กับเรื่องของการเขาเรียกกันว่า run cash flow ในบริษัทก็คือการ run ธุรกิจในบริษัทนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยมาตอบคำถามนะคะกับสมาชิกที่ถามมาไว้ในแฟนเพจนะคะว่า ตอนนี้จำเป็นต้องกู้แบงก์ละและแน่นอนค่ะเร็วๆนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาตรการออกมาแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะปล่อยเงินกู้เนี่ยหลักแบบถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนี่หลักหมื่นหรือแสนล้านเลยนะคะถ้าจำตัวเลขไม่เป๊ะนะแล้วเดี๋ยวธนาคารกลางเนี่ยนะคะก็จะให้แบงก์เอกชนเนี่ยมากู้ไปนะมากู้เงินตัวนี้ไปโดยที่เป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำแล้วให้ ไอธนาคารเอกชนเนี่ยสามารถไปปล่อยกู้ให้กับประชาชนทั่วไปหรือผู้ประกอบการทั่วไปได้อีกซึ่งมีเงื่อนไขคล้ายๆกับซอฟท์โลนนะคะว่า ตลอดทั้งระยะเวลาเนี่ยต้องไม่เกิน 5% ดอกเบี้ยนะดังนั้นปีหนึ่งอาจจะประมาณ 2% หรืออะไรสักอย่างต้องไม่เกินนะคะดังนั้นเนี่ยไอ้ข่าวเรื่องของแบงก์เตรียมปล่อยกู้กรัดว่า หลังสงกรานต์มาเนี่ยนะคะทางมาตรการในการฉีดเงินเข้าระบบก็คงต้องเร่งพอสมควรนะคะเร่งพอสมควรแต่ว่าวันนี้เนี่ยขวัญไม่ได้มาวิเคราะห์ข่าวแต่อย่างใดนะคะแต่ประเด็นเลยก็คือมีคำถามที่ว่า อยากจะเตรียมตัวนะคะในเรื่องของการกู้เงินแต่ว่าสภาพคล่องของบริษัทเนี่ย statement ก็ไม่ได้สวยละ ไม่ได้สวยพอ30เนี่ยก็ยื่นแบบยื่นศูนย์บ้างยื่นยอดรายได้บ้างใช่ไหมคะ ก็มีคนถามว่าเอาเจ้าของอ่ะกู้ได้ไหม เจ้าของเลยเนี่ยอ่ะเจ้าของตัวเจ้าของเลยอย่างน้อยตัวเจ้าของก็ยังมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ต่างๆนานาอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่านะคะกู้ได้ ให้เจ้าของกู้แทนบริษัทได้ เขียนไหมคะกู้ได้เลยแล้วก็พยายามไปหาอ่าน <coughs> เอกสารเพื่อมา support ก็เอกสารฉบับเดิมเลยคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือเอกสารฉบับ เนี่ย ประกอบการลงบัญชีของสรรพากรนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ไหนใครเข้ามาแล้ว100 กว่าท่านฝากพิมพ์คำว่าอะไรดี <laughs> สวัสดีวันพฤหัสก็ได้ค่ะ หรือคิดถึงก็ได้ค่ะฝากพิมพ์กันว่าคิดถึงแล้วจ้ะ ดีไหมคะ เดี๋ยวให้เทสหน่อยว่า ข้อความเห็นตอนนี้เปลี่ยนมือถือแล้วก็แชทไม่เห็น พี่มนัสมีทองสุขสวัสดีค่ะโอ้เห็นอยู่คนเดียวเลย เขาใช่ไหม วันนี้ก็อยู่ถ่ายวิดีโอทั้งวันเลยนะคะทำแฟ้ม9แฟ้มใกล้ละใกล้คลอดมาทีละแฟ้มตอนนี้ก็น่าจะได้ 3-4 แฟ้มแล้วโอ้ยทันส่งแน่นอน พี่เอสสวัสดีนะคะ พี่พัชชาสวัสดีนะคะโอเคนะคะ พี่กล้วยหอมสวัสดีนะคะโอเคเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วเห็นคอมเมนต์แล้วสบายใจแล้วบางครั้งแอบเมาส์เลยนะคะกดไลค์กดไลค์ผิดเพจนะคะเอ๊ะทำไมคนยังไม่เข้ามาไม่มีใครทักอะไรอย่างเงี้ย มีเพจเยอะนะคะโอเคมาไล่เรียงกันในเนื้อหาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะในเนื้อหาของทางคู่มือของกรมสรรพากรเองนะคะ ทางกรมเองก็เขียนออกมาค่ะว่ามันน่าจะมีกรณีนี้ใช่ไหมที่มันมีปัญหาอยู่นะคะเรื่องนี้ค่ะ หน้า3นะคะหลายท่านคงจะมีชีตนี้แล้วนะหน้า3นะคะก็จะบอกว่า เอาออกไปไกลนิดนึงมองไม่เห็นการกู้เงินจากธนาคารในนามกรรมการนะคะเนื่องจากติดเงื่อนไขที่ธนาคารไม่สามารถให้สินเชื่อต่อกิจการได้โดยตรงนะคะ และกรรมการมีภาระดอกเบี้ยจ่ายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กรมสรรพากรชี้แจงมาว่าสามารถทำได้ไหมนะคะทำได้จะต้องมีเอกสารประกอบดังต่อไปนี้นะคะท่านไหนที่ฟังอยู่อยากจะรบกวนนิดนึงถ้าคุณว่างอยู่ก็พิมพ์มาให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะคะอย่างที่1นะคะก็คือมีมติการประชุมแจ้งความจำเป็นให้กรรมการไปกู้ธนาคารแทนกิจการนี่คือข้อที่1ดังนั้นเนี่ยเป็นมติการประชุมเลยค่ะเป็นรายงานการประชุมเลยประชุมกันเนี่ยสมมุติในบริษัทของคุณมีคุณพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะคุณก็เรียกประชุมขึ้นมาแล้วก็ทำการตั้งวาระขึ้นมานะคะวาระนั้นก็พรรณนาไปก่อนสักย่อหน้าหนึ่งนะคะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ ยอดขายนะคะนี่กำลังจะคุยกันเรื่องมติการประชุมนะ ทำให้ยอดขายของธุรกิจเนี่ยนะคะชะลอตัวหรือว่าน้อยลงแต่ยังคงมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายคงที่ค่าเช่าเงินเดือนนะคะและค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยทางบริษัทจำเป็นต้องมีการ ขอสินเชื่อธนาคารเวลาเขียนนะเขียนเป็นภาษาเขียนนะคะไม่ใช่ทำการกู้เงินก็จะแข็งๆไปนะคะทำการ เดินเรื่องขอสินเชื่อธนาคารนะคะด้วยวงเงินสมมติ10ล้านบาท ซึ่งพิจารณาแล้วบริษัทไม่สามารถดำเนินการกู้ได้ด้วยเงื่อนไขของธนาคารต่างๆนานาเช่นบริษัทเพิ่งเปิด statement ไม่ดีอะไรก็ว่าไปนะ <coughs> จึงนะคะ มีมติเห็นชอบนะให้นายกอไก่นามสกุลนะจ๊ะ ดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทเป็นตัวแทนในการกู้เงินธนาคารหรือขอสินเชื่อธนาคารแทนบริษัท แทนบริษัท นะ ตามนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของมติการประชุมเมื่อกี้ไอ้คำที่พรรณนาก่อนก็พูดออกไปนะเพราะปกติก็ทำเอกสาร paper มานี้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะเข้าสู่เอกสารที่2เมื่อกี้มติการประชุมเห็นชอบนะนั่งกันเป็นวงฉันเธอพ่อแม่พี่น้องเพื่อนกันหุ้นส่วนกันโอเคกู้นะเธอกู้แค่นั้นแหละแต่เวลาเขียนเป็นภาษาเขียนก็ต้องให้มันดีหน่อยนะคะต่อมาเนี่ยตัวที่2คือเรื่องของสัญญาเงินกู้นะคะ ทางกรมสรรพากรเขาก็จะเขียนว่า หลักฐานในการจ่ายทางภาษีนะคะถ้าควรจะมีอะไรบ้างนะคะก็ต้องมีสัญญาเงินกู้2ฉบับนะถ้าไหนที่พร้อมฝากพิมพ์หน่อยนะคะข้อที่1ก็คือมติการประชุมให้กรรมการกู้แทนนี่คือข้อ1ข้อที่2สัญญาเงินกู้2ฉบับ ฉบับที่1ตัวกรรมการกับธนาคารฉบับที่2ตัวกรรมการกับบริษัทเก็บไหมคะดังนั้นเนี่ยอันนี้2อันก่อนนะ ดังนั้นหลักการตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเดี๋ยวฝากพิมพ์มานะ1ก็คือมติที่ประชุมให้กรรมการไปกู้แทน2สัญญาเงินกู้2ฉบับตัวกรรมการกับธนาคารไอ้ตัวเนี้ยนะคะไอ้กรรมการกับธนาคารเนี่ยธนาคารก็เป็นคนเตรียมอยู่แล้วเวลาจะกู้อะไรโอ้โหเซ็นเต็มทุกหน้าเลยเซ็นจนไม่รู้ว่าเซ็นอะไรไปบ้างถูกไหมคะเรื่องเนี้ยก็เก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนต่อมาเนี่ยตัวกรรมการกับบริษัททำสัญญาเงินกู้ขึ้นมาค่ะการทำสัญญาเงินกู้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะชี้แจงไปได้นะคะว่าก็ให้บริษัทเนี่ยทำการจ่ายชำระ เงินกู้แบงก์ไปเลยนะคะก็โอนตรงไปเลยบริษัทโอนตรงไปเลยเป็นหลักฐานอยู่แล้วนี่นะคะดังนั้นเนี่ยการที่เส้นทางการเงินเนี่ย จะให้บริษัทโอนฟึบตรงไปเลยเนี่ยมันจะต้องถอยหลังกลับมาสักนิดหนึ่งกลับมาตรงไหนตรงวันที่ทำอะไรคะมีการกู้ผ่าน สมมุตินะกู้10ล้าน ครูอัดเนี่ยไปกู้แทนบริษัทมา10ล้านเงินเข้าบัญชีกว่าละพาม มา9ล้านกว่าๆมันจะมีค่า front end ค่าธรรมเนียมค่าอะไรอีกใช่ไหมคะ9ล้านกว่าๆสมมติแล้วสมมติแล้วกันนะได้10ล้านเป๊ะก็แล้วกันนะสมมติใจดีได้10ล้านเป๊ะ เงินเข้าบัญชีเป็นก้อนเลยปึ้ง10ล้าน เกิดอะไรขึ้นคะ เราก็ทยอยโอนให้บริษัททีละ2ล้านปะทีละล้านหนึ่งหรือเราจ่ายแทนบริษัทไปไม่ได้ ถ้าเงื่อนไขการเข้าเงื่อนไขนี้นะถ้าจะทำให้ดีทำให้แบบทำให้เป๊ะเลยนะคะก็คือ กรรมการไปขอกู้มาตามเงื่อนไขตามมติการประชุม10ล้านเอามาได้ด้วยเข้าบัญชีตุ้ม10ล้านคุณต้องมีหลักฐานการเงิน ถ้าให้ดีโอนจริง อันนี้ขอบอกเลยว่าโอนจริงเพราะถ้าทำหลักฐานโอนไปแบบจ่ายกันเป็นเงินสดอันนี้ เวลาคือแบบอันนี้สู้ไม่ค่อยได้จริงๆถ้าเกิดเป็นเคสอะไรขึ้นมานะคะก็สู้แบบอันนี้ไม่ได้แต่ให้โอนจริงคือโอน10ล้านพุชเข้าไปบริษัทเลย เข้าไป 100% 10 ล้านเลยนะคะคุณก็โอนไปเข้าบริษัท10ล้านแปลว่านี่ไงฉันน่ะกู้แทนเธอและเธอได้ไปหมดแล้วนะ เหตุการณ์เรื่องนี้มันสำคัญตรงนี้คุณผู้ชม เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะสมมุติตัวเจ้าของเองก็ขาดสภาพคล่องนะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะค่าเทอมลูกเนี่ยก็เยอะเหมือนกันทำยังไงขอกักเอาไว้ก่อนโอนไปแค่8ได้ไหมไม่ได้นะคะคาดหวังว่าเกือบ200ท่านเนี่ยไม่มีสรรพากรมาฟังกันแล้วกันวิธีการก็คือแบงก์ปล่อยมาปึ้งเข้าบัญชีเราเราโอนปึ้งทั้งก้อนไปบัญชีบริษัทรอน วัน2วันไปถอนมา2ล้านยืม เอามาใช้จ่ายส่วนตัวก่อนเพราะยังไงกูก็ขาดสภาพคล่องเหมือนกันนึกออกไหมคะกิจการขาดสภาพคล่องกรรมการก็ขาดสภาพคล่องเหมือนกันเอามาใช้จ่ายแต่ขอเถิดขอให้โอนปึ้งกำทั้งก้อนเอาไปบริษัทแล้วเดี๋ยวไปถอนออกมาให้เส้นทางของการไหลผ่านเราอะผ่านไป 100% ก่อนส่วนถ้าเราช็อตจะไปดึงมาใช้ค่อยว่ากันไประดับที่2ถัดกันสักวันนึง อุ้ยเกือบขาดเห็นไหม เน็ตนะคะดังนั้นในจุดนี้เลยก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณโชว์เส้นทางการเงินแบบนี้ดีนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะคะก็ทำการกระทบกันเลยนะคะให้บริษัทเนี่ยสามารถบันทึกดอกเบี้ยจ่ายยังได้เลย นะคะมันก็จะมีหลาย step ก็คือเพราะมันมีสัญญาระหว่างชั้นกับบริษัทด้วยไงนะคะดังนั้นในเรื่องราวที่กำลังเล่าให้ฟังณจุดนี้อยู่เนี่ยเพียงแค่อยากจะมาขยายความสั้นๆแค่เดียวนิดเดียวก็คือว่า กรรมการกู้แทนบริษัทได้10 ล้านได้เอามาได้เลย10 ล้านซอฟต์โลนอะไรก็ว่ามา5 ล้าน10 ล้านอะไรก็ว่ามา5 ล้านก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ใช่ไหมคะ ประเด็นคืออะไรคะ ประเด็นก็คือ ตัวกรรมการจะต้องทำสัญญากับแบงค์และทำสัญญากับบริษัท และอย่างที่ขอไปเส้นทางการเงินต้องไหลผ่านฟึ่ง ไม่ว่าจะกี่บาทก็ตามคือมันจะถูกหักอยู่แล้วคุณเข้าใจไหม10 ล้านก็จะเหลือ9 ล้านกว่าคุณต้องโอนในเงินที่เหลือทั้งหมดฟึบไปหาทางนู้นนะคะถ้าการโอนครั้งนี้ต้องข้ามธนาคารและเสียค่าธรรมเนียมก็ให้บริษัทรับผิดชอบไปก็คือไปหักปลายทางนะคะก็ทำได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม โอเคแต่อย่าลืมนะต้องมีการค่าใช้จ่ายในเขามีหลักฐานในการโอนนะวันนี้ นะ โอเคนะคะวันนี้ฝากไว้นะคะเพราะว่าดาวว่าอาทิตย์หน้ามาตรการของทาง ธนาคารนะคะน่าจะมี ออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการมากขึ้นดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะคุณสนิทกับแบงค์ไหนและคุณใช้แบงค์นั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับรายได้เอาแบงค์นั้นรับรายได้จ่ายเงินเดือนหรือว่าเรามีเขาเรียกว่าเป็นลูกค้ากู้กันกับแบงค์ไหนเป็นประจำตอนนี้คุณไปจองไว้เลยเพราะว่าเงินก้อนมากับการฉีดลงมาในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะคะอาจจะหมดไวรอบนี้นะคะซอฟท์โลนด้วยดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะแล้วก็หลายกิจการเนี่ยตอนนี้ก็แบบหูจมูกเสมอน้ำหลายท่านละเกือบเกือบจะรอดละแอบเมานิดนึงอันนี้ไม่กล่าวว่าจะไม่เมาเมื่อมาตรการรัฐเลยนะ โครงการคนละครึ่งนะคะโครงการเราชนะเนี่ยก็ชอบมากนะก็คือเงินอัดฉีดลงคนดีนะคะบุคคลทั่วไปลุกขึ้นมาทำการค้ารับโครงการเราชนะคนละครึ่ง อยู่รอดแต่ประเด็นในโครงการเราชนะคนละครึ่งอ่ะมันมาไม่ถึงมือ SME นะ คุณเข้าใจไหมคะแล้วมันทำให้ SME ยิ่งตายไปกันใหญ่เลยลูกค้าก็อาจจะน้ำตาตกเลยคืออะไรรู้ไหมสมมุติว่าขายปากกานี้อยู่เปิดบริษัทนะขายปากกานี้อยู่ แล้วก็มีคนออกมาขายของคล้ายกันเลยคล้ายกันมากนะแต่เขาเป็นบุคคลเขารับโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่เป็น B2C อะค่ะคือลูกค้าผู้บริโภคคนสุดท้ายอะเวลาจะเลือกอะ10 บาทเหมือนกัน10 บาทเหมือนกันแต่มาที่นี่ได้คนละครึ่งมาที่นี่ได้เลยค่ะเราชนะเพราะว่าคนออกจากงานมาเปิดร้านค้าไปหาสินค้าเหมือนกันมาขายแล้วรับเงินจากโครงการลูกค้าเนี่ยก็อยากจะใช้เงินนึกออกไหมคะแล้วไม่ต้องใช้เงินสดก็คืออยากจะได้ของไปในการใช้โครงการเนี่ย ก็มาเจ้าเนี่ยตอนนี้เจ้านี้เพิ่งมาใหม่เจ้านี้ยังไม่ได้เข้าระบบแวตเลยเจ้าบริษัทที่อยู่มานานเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทห้ามเข้าโครงการร้านค้าที่เป็นบริษัทห้ามเข้าโครงการมันก็เลยทำให้แอบบอกเลยนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ฟังอยู่ ตรงเนี้ยคุณฉีดลงไปไม่ถึง SME ที่เป็นห้างหุ้นส่วนกับบริษัทไม่ถึงเขารับรู้ภาษี 100% เขามีภาษีขายเขามีพนักงานมีประกันสังคมมีการนำส่งนู่นนี่โน่นนั่นเงินยังอัดฉีดลงไปใน SME ที่ไซส์เล็กๆไม่ถึงจนบางครั้งเจ้าของบางคนน่ะต้องยอมตัดซื้อสต็อกของตัวเองมาในราคาที่แบบ สูงกว่าต้นทุนหน่อยนึงแต่ต่ำกว่าราคาตลาดแล้วเอามาเปิดรับโครงการเราชนะแล้วขายในนามบุคคลมีความเสี่ยงเป็นรายได้บุคคลเข้าไปอีกเพื่อดึงเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวบ้างดังนั้นจุดนี้ก็ขอบอกเลยว่ามันยังเข้าไม่ถึงผู้ประกอบการ SME ไทยเล็กๆเลย ดังนั้นเนี่ยฝากไว้แล้วกันเผื่อครั้งหน้าจะมีมาตรการที่มันยิงตรงเข้าไปถึง SME บ้างนะคะเพราะว่า inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนี่ก็โอ้โหบางครั้งมันมานอกเหนือจากคำว่างานบัญชีภาษีจริงๆบางคนมาปรึกษาเรื่องการตั้งราคาแบบนี้โอ้โหจะตั้งราคายังไงดีครูอัด โอ้คู่แข่งมาแบบถูกมากเลย อ่ะบางครั้งนะก็ต้องยอมปากจัดเนื้อไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆกันนะ บางทีก็ต้องยอมปากจัดแบบไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะต้องตอบแบบคนปากจัดไปเลยอ่ะว่า พี่ซื้อของจากไหนมานะคะอ๋อจีนนะซื้อของจากจีนมาเมื่อก่อนก็ขายดีเนาะใช่ไหมเราไปสั่งของจากจีนมาใช่ไหมคะก็ถูกมากแล้วก็มาขายทำกำไรพอวันนึงอ่ะจีนมันรู้ว่าขายทำกำไรจีนมาขายเองเนาะผ่าน Shopee ผ่าน Lazada อะไรอย่างนี้เนาะ แปลว่าเราไปซื้อของจากจีนมาขายแล้วสุดท้ายจีนมาขายเองแปลว่าถ้าเรายังขายสินค้าตัวเดิมมันก็จะยากแล้วเพราะจีนมันรู้แล้วว่าบ้านเราชอบสินค้าเขาเขาก็เลยมาขายเองดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ยังขายสินค้าเดิมในราคาเดิมอยู่ไม่ได้เพราะจีนคนผลิตแม่งมาขายตัดราคาเราปีเมื่อก่อนเราเป็นตัวกลางไปเอามาขายสิ่งสำคัญอย่างเดียวเลยคือต้องเปลี่ยนสินค้านะคะหรือเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีการคือบางคนตอนนี้ที่อยู่รอดนะก็คือการปนกันแล้วเปรียบเทียบราคายากสมมติขายดินสอเมื่อก่อนเราขาย5บาทจีนก็มาเลยนะคะเห็นว่าหูเมืองไทยแม่งออเดอร์เยอะจีนมาขายเองขาย4บาทเหมือนกันเลยเหมือนกันโรงงานมาขายเองดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือดินสอ5บาทจีนมาขาย4บาททำไงดีวะเราก็ต้องนั่งคิดใหม่เปลี่ยนสินค้าก็ไม่ถนัดละสต็อกก็ยังมีอยู่เอางี้ละกันเอาดินสอแพ็คกับปากกา นะแพ็คกับอะไรดีอะ แพ็คกับไฮไลท์ แพ็คมัน3อย่าง สมมติขาย20ลูกค้าบอกซื้อทีเดียว20 บาทได้หมดเลยเว้ยดีถ้าไปซื้อแยกซื้อดินสอ4 บาทต้องมานั่งบวกอีกก็เอานี่ละกันทีเดียวเลยบางทีเนี่ยอันนี้กำไรเยอะอันนี้กำไรน้อยอันเนี้ย นะคะก็กำไรน้อยแพ็ครวมกันมันเป็นการ average นะคะเป็นการถัวเฉลี่ยเพราะทุกวันนี้คนจะรู้สึกว่าเป็นแพ็คเป็นเซ็ตก็จะเริ่มคุ้มค่าทีเดียวดังนั้นหลายครั้งค่ะเวลาไปเป็นที่ปรึกษา บอกเลยว่ามันก็จะลำบากมากว่าสุดท้ายลูกค้ากุ้มใจเรื่องกระแสเงินสดเราเข้าไปทำกระแสเงินสดเราเข้าไปทำต้นทุนทำยังไงก็ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ประมาณนั้นค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยฉันก็เป็นกำลังใจให้โอ้โหคุณพี่นะ <coughs> คุณพี่บอกว่ากวาดเก่งกาจการตลาดไม่คุณพี่กวาดโชคดีเรียนปริญญาโทการตลาดใบหนึ่งนะคุณพี่จะต้องอย่าลืมนะกวาดเรียนปริญญาตรีใช่ไหมคะปวช ปวส ปตรีบัญชี7ปีแล้วก็โทการตลาดใบหนึ่งโทบัญชีอ่ะยังไปได้แค่ครึ่งทางแล้วก็จะไปเรียนปริญญาเอกบัญชีก็ไปได้แค่ครึ่งทางไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยพอจะมีความรู้ความเข้าใจเป็นพื้นฐานนะคะแล้วก็ทำการค้ามาตั้งแต่เด็กนั่นแหละดังนั้นเนี่ยการขายสินค้าเดิม ในวันที่โรงงานจากจีนมาขายแข่งกับเรายังไงเราก็แพ้อยู่ดีนะเอาใจช่วยนะคะบางครั้งกวัดก็ไม่รู้จะให้คำตอบยังไงแต่ก็ทำได้แค่ให้กำลังใจแล้วก็มีอะไรที่มาแบ่งปันทางนี้ได้ก็มาแบ่งปันเดี๋ยวลองดูนะคะในช่วงนี้กวัดก็อยู่บ้านตลอดเลยแต่ว่าไม่ใช่ได้กักตัวอะไรนะคะก็แบบระวังอยู่บ้านดีกว่านะคะก็ ถ้าทำแคมเปญไลฟ์ต่อเนื่องได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้นะคะและจะมีการเปิดคู่สายมีการโทรเข้ามาถามเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนดีไหมคะเพราะช่วงนี้ก็คืออยู่บ้านนะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอกับแฟ้ม9แฟ้มนั่นเองนะคะคุณขาแฟ้ม9แฟ้มมันจะมีแฟ้มที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะก็คือเป็นแฟ้มของ ถูกสุดคือ 2,200 แฟ้มละ 2,200 เป็นว่าท่านไหนที่แบบ ช่วงนี้เติบโตและกำลังจะจดบริษัทเอ๊ะจดไม่จดจดดีไหมนะนะคะแล้วพอมีเวลาในการเรียนรู้นะคะก็จะมีแฟ้มเรื่องก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลเนี่ยเหลือ 2,200 เป็นราคาแฟ้มที่ถูกที่สุดเท่าที่เพจบัญชีง่ายทำมาเป็นแฟ้มเลยค่ะมาเป็นแฟ้มข้างในเป็นเอกสารมีตามได้ดาวน์โหลด 2,200 นี้มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเผื่อท่านไหนแบบโอเคมาช่วงนี้อยู่บ้าน 2,200 เดี๋ยวซื้อมาเรียนก่อน ฝาก inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ